พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เงินระดมทุนเราก็ไปใช้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราไปใช้กับการขยายในส่วนของแบรนด์โอ้กะจู๋แล้วก็ New Business ใหม่ๆ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราลงทุนใน Improve ในเรื่องของ Infrastructure ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครัวกลางแห่งใหม่ รวมถึงโปรเจกต์กำลังการผลิตต่างๆ เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเอามาใช้ หก เดือนของปีนี้นะเติบโตจากปีที่แล้ว แปดเปอร์เซ็นต์
โอกระจูนะครับเป้าหมายก็คือประมาณ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ สาขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต่อปีเราวางแผนไว้ประมาณ หกถึงแปด สาขาต่อปีครับส่วนโอจูสเนี่ยภายใน สี่ ปีถึง ห้า ปีเนี่ยเราจะต้องมีประมาณ เจ็ดสิบ สาขา เพราะฉะนั้นปีนึงอ่ะเราจะขยายประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สาขาได้เป็นโลได้โอเคอาจจะยังไม่ไม่ได้เยอะมากก็เฉลี่ยประมาณ ห้า สาขา
จริงๆผมว่าว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากเทรนด์ของผู้บริโภคที่ว่าเราสังเกตได้ว่าหลังโควิดเนี่ยลูกค้าเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นเราก็มองว่าตรงนี้มันโชคดีตรงที่เราอยู่ใน megatrend ตรงนี้พอดีรวมถึงเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Quality หรือ Tasty แล้วก็ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นในแบรนด์เรา ซึ่งตรงนี้เรามองว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของแบรนด์เราปัจจุบันเนี่ยโอ้กะจู๋เนี่ยประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัวอย่างที่พี่แป้งบอกเมื่อกี้ว่าตัว New Business เราเพิ่งเริ่มในส่วนของครึ่งปีหลังนี้แล้วเราคาดการณ์ว่าถ้าสิ้นปีนี้ New Business จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าในปี เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยตัว New Business จะจะจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เรามีคนติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรในส่วนของทั้งตัวโอ้กะจู๋เองแล้วก็ตัวโอจูสเองทีนี้เราก็อย่างที่บอกนะว่าการที่เราจะ scale up เราให้ความสำคัญกับในเรื่องของหลังบ้านเป็นหลักในเรื่อง raw material ต่างๆ ตอนนี้ถ้ามองความเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวโอจูสก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเจรจาอาจจะยังแบบอะไรไม่ได้มาก เบื้องต้นเราก็คงมองเป็นละแวก ซี แอล เอ็ม วี ก่อน ตัวโอจูเรามองว่าด้วยความที่เราเริ่มต้นจากการปลูกผักเองเนี่ยเราก็เลยคิดว่าตรงนี้ค่อนข้างเป็นจุดแข็งของเรา แล้วก็ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นตั้งแต่ตอนที่เราเปิดอยู่ที่เชียงใหม่ เนื่องจากว่าพออย่างเวลาเขาไปทานเนี่ยเขาก็เห็นว่าแบบเอ้ยเรามีแปลงผักจริงๆ เราไม่ได้แบบรับของที่ไหนมาในช่วงแรก ก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งของเรา แล้วก็เป็นแต้มต่อเพราะว่ามีทั้งตัวฟาร์มมีทั้งตัวร้าน แต่ว่าอย่างคนอื่นก็อาจจะแบบมีฟาร์มอย่างเดียวแต่ว่าไม่ไม่ได้มีร้านหรืออาจจะมีแต่ไม่ได้เยอะในขณะที่ร้านอาหารไม่ได้มีฟาร์มเหมือนเราเนี่ยเราก็เลยคิดว่าด้วยองค์ประกอบของเรามันทำให้ตรงนี้เป็นจุดแข็งของเรา ถึงว่าในเรื่องของการเติบโตว่าเราต้องให้ความสำคัญกับต้นน้ำแล้วก็กลางน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตของเราเราให้ความสำคัญกับเรื่องฟาร์มผักในเรื่องของโรงงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการขยายของเราจะค่อนข้างเป็นในแนวของ quality growth มากกว่า คือทุกอย่างต้องมีความพร้อมที่จะรองรับในการขยายได้เราถึงจะทำเราก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ จริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ โอ อาร์ เข้ามาเขาก็ support เราในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Data ในการเปิดสาขาข้อมูลต่างๆ Traffic Population รวมถึงความเป็นมืออาชีพที่เขาเข้ามาตั้งแต่แรก แล้วก็โอกาสช่องทางในการขยายของเราไม่ว่าจะเป็น Amazon หรือไม่ว่าจะเป็น พี ที ที Station แล้วก็ในอนาคตเราก็เชื่อว่าก็จะมีอีกปัจจุบันนะครับยอดสมาชิกของโอ้กะจู๋เนี่ยแบรนด์เดียวอยู่ที่ประมาณแสนกว่า คาดว่าปีนี้ยอดยอดใช้จ่ายจาก member เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื่องจากนักลงทุนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของธรรมาภิบาลต่างๆ ซึ่งเราก็อย่างที่ทราบกันเนาะเราก็มี โอ อาร์ เข้ามาถือเป็น partner แล้ว โอ อาร์ ก็เป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลติดลำดับต้นๆ ตรงนี้ในเรื่องของธรรมาภิบาลเราก็มีเขามานั่งอยู่ใน Board seat ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราไม่ห่วงแล้วเพราะมีผู้ใหญ่คอยช่วยดูในส่วนของแง่การเติบโตครับแน่นอนเราก็จะเติบโต แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเป็นการเติบโตแบบมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกก้าวย่างของเราทุกแบรนด์ใหม่มี product ต่างๆ ที่เราออกมา เราก็ต้องมีความมั่นใจระดับหนึ่งว่าสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งในเรื่องของ healthy tasty แล้วก็ variety อย่างที่ได้เรียนต้องบอกว่าราคานี้ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับถ้าเทียบกับตลาดทั่วไปเพราะเราก็มีความรู้สึกว่าทุกท่านอาจจะรู้ว่าการเติบโตของเรามันเติบโตไปคู่กันเนาะอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเป็นเก้าอี้สี่ขาเพราะฉะนั้นเราสามารถอาจจะตั้งราคาได้สูงกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเราคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเทียบกับตัวเลขดูได้จริงเราก็มีโอกาสได้ไปพบกับนักลงทุนที่เป็นสถาบันมาค่อนข้างเยอะก็อย่างที่ทางบัวหลวงได้เรียนแจ้งไปนะครับว่ายอดจองเข้ามาก็ถือว่าเป็น สิบเอ็ด เท่าของจำนวนที่เราจำหน่ายให้กับกองทุน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความเชื่อมั่นที่ทางกองทุนมีให้กับบริษัทเรา ผมมองว่าตลาด healthy เนี่ยยังค่อนข้างใหญ่และมีโอกาสอยู่จากการที่เราขยายมาเรื่อยๆ เราก็มีสถิติมี Data support ตลอด แล้วเราก็มองว่าตรงนี้มันก็มีความท้าทายในแง่ของในเรื่องของการปรับตัวให้ทันกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ เรามี Data ในส่วนของที่เป็น Member ที่กลับมาใช้ซ้ำซึ่งอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
โจครับผมจิรายุทธภูวบุญผลตำแหน่ง ซี อี โอ เป็น Elder แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเกษตร ตอนนี้เราก็กำลังจะระดมทุนใช่ไหมครับ จริงๆก็คือที่ผ่านมาเราก็เติบโตมาต่อเนื่องเนาะแต่ว่าสิ่งที่เรา raise fund รอบเนี่ยเราคิดว่าการเติบโตหลังจากเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เงินทุนอีกเท่าตัว เราก็เลยมีแผนที่จะระดมทุนตรงนี้ ซึ่งการระดมทุนตรงนี้ประมาณพันล้านเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะเราจะเน้นการเติบโตขององค์กรเน้นขยายสาขาเป็นหลัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะเจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ยซึ่งขยายทั้ง สาม แบรนด์เลยครับไม่ว่าจะเป็นโอกระจูโอจูสแล้วก็แรปแอนโดส่วนหนึ่งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบหลังบ้านต่างๆ ซึ่งเรากำลังจะทำโรงงานเพิ่มเติมอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือไปใช้ในการขยายเทคโนโลยีในการผลิตที่ฟาร์ม เพราะว่าฟาร์มเองยังเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องพัฒนาเพื่อให้รองรับการเติบโตของร้านโอกระจูในอนาคต แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยอีกประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่ายังมีบางส่วนเหลืออยู่เนี่ยเราก็จะไปคืนที่เป็นเงินกู้ยืมจากสถาบันก่อนหน้านี้แน่นอนว่าการเติบโตต่างๆเนี่ยเราก็ยังยึด quality growth อยู่นะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนเนี่ยเราก็ยังยึดโยงเกี่ยวกับเรื่องของ healthy แต่ไม่ใช่ healthy ที่แบบรสชาติธรรมดาธรรมดาทั่วไปอ่ะเราเป็น healthy food ที่มีความเป็น tasty กินแล้วต้องอร่อยอย่างเงี้ยครับรุ่นลูกมากินลูกๆผมมากินลูกก็ยังชอบนะแล้วก็รุ่นเราเองเราก็ชอบแล้วรวมถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่คนที่สูงวัยก็ยังมีความชอบอยู่ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะทุกเมนูจะมีความเป็น healthy แต่เป็น healthy ที่มีความแตกต่างในเชิงความอร่อยของอาหารของร้านเราครับก็เชื่อว่าเราเองก็น่าจะเน้นแบบหุ้นที่เป็น growth stock นะครับเพราะว่าสังเกตเห็นเราก็จะมีแผนในการเติบโตขององค์กรอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญควบคู่กับการเติบโตขององค์กรเนาะเราก็อยากจะทำให้องค์กรเราเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของธรรมาภิบาลในการทำงานเนี่ยแน่นอนวิถีอินทรีย์เป็นวิถีที่ค่อนข้างซื่อสัตย์และจริงใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งในเรื่องของการสนับสนุนสิ่งแวดล้อม แล้วก็คนในสังคมอ่ะเราก็ยึดถือปฏิบัติเรื่องนี้มาตลอดระยะเวลาที่เราทำมาเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะสร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเนาะรวมถึงบางส่วนเนี่ยเราก็ได้มีการส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์ให้กับกลุ่มเกษตรกรของเราด้วย ก็เราคิดว่าสิ่งต่างๆที่เราทำก็น่าจะทำให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ